นะโม
ครั้งแรกในชีวิตเลย
แต่ก็รู้แค่ตัวจริง
เราคนมันจะเกิดฮันนี่บอลไลกับฟีนิกซ์
ใครพร้อมก่อนครับ
โยนหนูอะไร
โอเค
มามาแม่มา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 ตื่นเต้นมากคุณนาคุณปู่คุณย่าคุณอาคือมันเป็นครั้งแรกที่ได้เข้าห้องอัดแบบ ใหญ่มากแล้วก็จริงจังขนาดนี้คือใจสั่นมากมันใจสั่นกว่าแบบเต้นอยู่บนเวทีอีกนะตอนเนี้ยก็เพลงนี้ก็ตอนที่ได้ฟัง demo ครั้งแรกก็คือ ชอบเลยก็คือฟังกัน3คนก็คือกรี๊ดแบบนี่แหละถูกคือเพลงนี้คือถูกต้องมากรอดูเลยว่าเป็นยังไง จะโดนด่าหรือเปล่ารอเลย
Break from the edge like a phoenix. Yes, we're gonna burn.
เต้นในใจไปด้วยเต้นในใจเต้นในใจไปด้วย
Yes, I'll make you cry โทษทีที่ยังไม่ตาย
Keep energy ของสองก้อนแรกไว้อะแล้วว่าสองก้อนแรกมันดีละ
รู้ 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 เดี๋ยวก็รู้ใครตัวจริงเราไปสิก็จะมาละ เดี๋ยวก็รู้ใครตัวจริง Let it burn burn let it burn burn If it's sundown it's some reborn จับตาดูทุกอย่างที่ฉันทำจากนี้ I'ma drop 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 one stop We gonna burn Like it
แพนๆไม่จำเป็นต้องร้องสูงก็ได้นะไม่จำเป็นต้องแบบไปร้องคีย์แบบไลท์ไม่ต้องสูงก็ได้ร้องต่ำก็ได้แต่ขอกระชับอีพวกเย่อะไรอย่างเงี้ยอย่าเรียบร้อยเกินอ่ะ
เดี๋ยวก็รู้ให้ตัวจริงเราไปสิก็ฉันจะมาละ
เออร้องซ้อมเล่นน่ะมันชอบได้นะ
บันทึกไว้ไหมคะเมื่อกี้
ลงนะเด้ Don't stop to burn again คนในฉันตามไม่ลองอะเด้
ตื่นเต้นมากแบบมากอะไม่มีอะไรมาสยบความตื่นเต้นได้อยู่ตอนนี้
ใช่แต่เราก็ส่งตัวแทงไปเรียบร้อยแล้วให้เปิดเป็นคนแรกเลยก็คือน้องแพนแพน
ตัวเปิดตลอดกาล
คือในห้องอะเย็น แต่ข้างในเราอะ ร้อนเพราะว่าตื่นเต้นมากๆ
จริงคือถ้าได้ยินอยากให้ทุกคนได้ยินเสียงหัวใจตอนนี้มาก
รัว
คือรัวมากหัวใจรัวมาก
บ่ายโมงแล้วชั่วโมงหนึ่ง ขนาดแพนแพนร้องขนาดนั้นแล้วที่เหลือล่ะ
แล้วเราจะขนาดไหน
ตื่นเต้นมาก จะเป็นการเข้าห้องอัดครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกในชีวิตเลย สวัสดีค่ะพร้อมก็พร้อมค่ะแต่ตื่นเต้นก็ตื่นเต้นอ่ะมันไม่รู้จะอารมณ์ไหนก่อนดีตอนนี้ <laughs> ตื่นเต้นอ่ะ
วันเวลาที่ผ่านไป ทำไรมันก็ ตอนใครก็เดินผ่านไปไม่สนว่าใครจะมา อยากทำไรก็ทำอยากทำไรก็ท
ลูกปลา
ลูกปลา
ไม่มีใจใครมาหยุดไว้ก็ขอตามหัวใจ
โอเคนะประมาณเมื่อกี้นะเดี๋ยวเราขอลองอีกทีนึงนะครับ
ไม่มีใจใครมาหยุดไว้ก็ขอตามหัวใจ
เป็นคนมั่นใจเต้นหรือร้องมากกว่ากันครับ
เต้นมากกว่า
โอเคได้เราจะบอกเหมือนกันทุกคนนะว่าถ้าเวลามาอัดในสตูเราอยากให้มัน relax เหมือนเวลาเราเต้นนะเพราะฉะนั้นเวลาที่ร้องอ่ะ อาจจะ move ร่างกายด้วยได้เพื่อให้เรารู้สึก relax ขึ้น
ได้
ประมาณนั้นครับเราก็อย่ากังวลเราว่าร้องเพราะอยู่แล้ว
Let it burn burn let it burn burn if the sun done reborn ไว้ลืมร้อง เห็นไหมล่ะ <laughs> Yes we burn then reborn Yes I'll make you cry โทษทีที่ยังไม่ตายมองบนฟ้านั้นจะบินขึ้นไป make it hot hot burn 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 สูงปี๊ดเลยเมื่อกี้
ตื่นเต้นมาก แบบมากที่สุดอะอยากโทรให้แม่จากเชียงรายมานั่งอยู่ด้วยเป็นกำลังใจอะ กูตื่นเต้นเกินคุณนะ
ขอลองท่อน pre ให้เราฟังอีกทีได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ข้าก็ยังไม่ตายแหลกสลายจนกลายเป็นเถ้าฐานไม่นานก็คืนกลับมาเมื่อถึงวันที่แสงอาทิตย์ส่องมาพร้อมกางปีกเพื่อบินขึ้นไป
มาแล้วเดี๋ยวเรา นี่เราไม่ห่วงแล้วร้องถึงแน่นอนทีนี้มันจะมีแค่โน้ตบางโน้ตที่มันยังไม่ถูกต้องอยู่นะ
ข้าก็ยังไม่ตายแหลกสลายจนกลายเป็นเถ้าฐานไม่นานก็คืนกลับมาเมื่อถึงวันที่แสงอาทิตย์ส่องมา
ถือว่าเป็นคนหูดีอยู่เนาะแม่นแม่นอยู่แต่ว่าแค่เป็นเรื่องของอารมณ์ attitude ในการร้องแหละ
ตรงนี้คือสวยที่สุดในเพลง
ใช่
โอเคค่ะ
ต้องเข้ามาแบบนางพญานิดนึงนะต้องเข้ามาแบบนางพญาหน่อย
นะโม
มือมาให้หมด มือมาให้หมด
พร้อมกางปีกเพื่อบินขึ้นไปเมื่อไฟได้ลุกโชนขึ้นมา ลมและกระดุกขึ้น
ลมแต่กระดุก
ขอโทษค่ะ
Yes we burn then reborn
ลมและก็ลุกขึ้นมา เราจะบินบินให้มันสูงสูงขึ้นไป ตาดาตาดาดันตันตันตาดีดา
แว่งไปเลยงี้
มาที่
คว่ำนะคะเป็นโค้ชให้กับน้องๆ MAMAN ครับก็รู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่ยากนะครับเพราะว่ามันเป็นเพลงที่มี range เสียงค่อนข้างกว้างค่ะ3คนเนี่ย เดิมทีแล้วเขาไม่ได้เป็นนักร้องกันมาก่อนนะครับเดิมทีก็เป็นนักเต้นกันมาก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนแต่ละคนเนี่ยก็จะมี ลักษณะของเสียงที่แตกต่างกันก็จะมา discuss กันครับว่าจะทำยังไงให้เสียงที่มีความแตกต่างกันน่ะทำให้มันเข้ามาอยู่ในเพลงเดียวกันแล้วมันเป็นส่วนประกอบที่ลงตัวครับ
เป็นเพลง เหมาะกับการเดบิวต์ที่คอนเซปต์แบบว่า ค่อนข้างที่จะแบบ หนักแล้วกันหมายถึงเป็นเรื่องของนกฟีนิกซ์ที่มันไม่มีวันตายตายแล้วเกิดใหม่ฉันแบบว่าพร้อมจะบินขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยก็ คิดว่าเหมาะกับตัววงเหมาะกับน้องๆด้วยครับส่วน mood เพลงมันก็มีความสนุกเต้นฟาดฟาดสไตล์แบบ Impact อะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าเป็นเพลงที่สนุกดีครับ
เสร็จแล้วค่ะ
เก่งมากสาว
จริงค่ะคุณแม่
เลิศเนาะ
จริง
สำหรับนี้ก็เป็นการอัดเพลงครั้งแรกของพวกเราเนาะ
ใช่
First time เลย
เวอร์ตื่นเต้นมาก
ฝากรอติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะคะ เป็นผลงานแรกในชีวิตที่
ใช่
ค่อนข้างที่จะใหญ่ เลย
ใหญ่
แล้วก็มันคือการออกจาก safe zone ของพวกเรามากๆเป็นถือว่าเป็นการเดินทางครั้งใหม่ในบทบาทใหม่
ใช่
ก็ฝากแบบติดตามพวกเราแล้วก็คอยดูพัฒนาการของพวกเราไปเรื่อยๆว่า พวกเราจะไปถึงขั้นไหนกันนะคะ
มันจะไปสุดที่ตรงไหน ใช่
ฝากด้วยก็ช่วยฝาก support พวกเราสามคนด้วยนะคะ
ฝากด้วยค่ะฝากติดตามด้วยนะคะทุกคน เพลงมันแน่นอน
แน่นอนค่ะ
ใช่
Yes, I'm gonna burn.